นี่ละจ้ะคาดว่าสีดำตกมาอีกแล้ว เมฆฝนมืดมาอีกแล้วพี่น้องจ้า ทางใดตกแล้วแน่นอเอาบรรยากาศท้องฟ้ายามนี่ละจ้ะคาดว่าสีดำตกมาอีกแล้ว เมฆฝนมืดมาอีกแล้วพี่น้องจ้า ทางใดตกแล้วแน่นอเอาบรรยากาศท้องฟ้ายามตกอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ละจ้ะบรรยากาศป่าปูนพี่น้องจ้า เมฆฝนสมุทรสาครพี่น้องจ้ามืดมาอีกแล้ว ตกแน่บ่เนาะวันนี้เนาะฝนทางสมุทรเกือบจะที่ตึกอาคารมาเดินจังซี่ก็สิเย็นพี่น้องจ๋าเย็นสวยๆจ้ะบ่ว่าเพราะว่าบ่ได้ถือแดดเนาะ ไม่ได้โดนแดดจ้า อะไรจ้ะพี่ ปทุมธานีพี่น้องจ๋าทางปทุมพี่น้องจ๋าก็มืดคือกันเหมือนเดิมพี่น้อง บรรยากาศณตอนนี้ ณบ่องพองพันยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสมุทรสาครพี่น้องจ๋า ก็เกือบจะที่ตึกอาคารมาเดินจังซี่ก็สิเย็นพี่น้องจ๋าเย็นสวยๆจ้ะบ่ว่าเพราะว่าบ่ได้ถือแดดเนาะ ไม่ได้โดนแดดจ้า อะไรจ้ะพี่ เกือบจะที่ตึกอาคารมาเดินจังซี่ก็สิเย็นพี่น้องจ๋าเย็นสวยๆจ้ะบ่ว่าเพราะว่าบ่ได้ถือแดดเนาะ ไม่ได้โดนแดดจ้า อะไรจ้ะพี่ เปิดเอา นี่โอ้ยบรรยากาศพี่น้องจ๋าเอาบรรยากาศมาให้ชม บรรยากาศป่าปูนพี่น้อง ก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆนี่ ตกแท้จ้ะครึ้มนะ ก้อนเมฆสีดำทะมึนมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า ตกแท้ละจ้ะพี่น้องตกแท้แน่นอนจักสิหน่อยสิหลายซ้ำนั่นล่ะลมเย็นว่อยๆพี่น้องจ๋ามีนกกระจอกพี่น้อง นกกระจอกเกาะสายไฟเต็มเลยพี่น้องจ๋าฝนฟ้าใกล้จะตกนกก็เริ่มเขาสีเขาหั่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าฝนบ่ตกมันก็สิออกตัวนี้ฟ้าบายป่าปูนก็สิมีแต่สายไฟเบิ่งนก นกเริ่มเริ่มจะเข้านอนแล้วพี่น้องจ๋านกนี่ละจ้ะคาดว่าสีดำตกมาอีกแล้ว เมฆฝนมืดมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า ทางใดตกแล้วแน่เนาะเอาบรรยากาศท้องฟ้ายามกรุงเทพก็สิตกแล้วล่ะจ้ะบ่ เมฆครึ้มดำแห้งพี่น้องจ๋าทางพุ่นทางพุ่นดำแห้งจะมีก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋าบรรยากาศ บรรยากาศยามปทุมธานีพี่น้องจ๋าทางปทุมพี่น้องจ๋าก็มืดคือกันเหมือนเดิมพี่น้อง บรรยากาศณตอนนี้ณบ่องพองพันยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสมุทรสาครพี่น้องจ๋า กระตกอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ละจ้ะบรรยากาศป่าปูนพี่น้องจ๋า เมฆฝนสมุทรสาครพี่น้องจ๋ามืดมาอีกแล้ว ตกแน่บ่เนาะวันนี้เนาะฝนทางสมุทรบายป่าปูนก็สิมีแต่สายไฟเบิ่งนก นกเริ่มเริ่มจะเข้านอนแล้วพี่น้องจ๋านกนะ ก้อนเมฆสีดำทะมึนมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า ตกแท้ละจ้ะพี่น้องตกแท้แน่นอนจักสิหน่อยสิหลายซ้ำนั่นล่ะลมเย็นว่อยๆพี่น้องจ๋ามีลมจ๋าบ่เป็นหยังจ้ะเอาบรรยากาศป่าปูนมาให้ชมเนาะ นี่ถ้าอากาศคือตกแท้ละเอาคลิปนี้ซ้ำนี่แหละพี่น้องพร้อมพักกับสิไปเข้างานต่อคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะขอบคุณทุกการรับชมนะจ้าคลิปหน้าพอกันไหมจ้ะคลิปนี้ไปละจ้ะบ๊ายบายคือเพื่อก็จะออกมา นี่ละจ้ะไปแล้วก็ขึ้นบ้านขึ้นช่องพี่น้องปูน ลายแห้งพี่น้องจ้าบรรยากาศฟ้าครึ้มครึ้มยามเย็นมาให้ชมพี่น้องจ้า เอาบรรยากาศท้องฟ้ายามแลงมาให้ชมพี่น้อง อืมจ้ะลายแห้งจ้ะพี่น้องพูดทางกรุงเทพเพื่อสิตกแล้วล่ะพี่น้องจ้า ทางตกอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ละจ้ะบรรยากาศป่าปูนพี่น้องจ้า เมฆฝนสมุทรสาครพี่น้องจ้ามืดมาอีกแล้ว ตกแน่บ่เนาะวันนี้เนาะฝนทางสมุทรปลายป่าปูนก็สิมีแต่สายไฟเบิ่งนก นกเริ่มเริ่มจะเข้านอนแล้วพี่น้องจ้านกตกแท้ล่ะเอาคลิปนี้สั้นนี่แหละพี่น้องพองพังกับสิไปเข้างานต่อคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะขอบคุณทุกการรับชมนะจ้าคลิปหน้าพอกันไหมจ้ะคลิปนี้ไปละจ้ะบ๊ายบายกรุงเทพก็สิตกแล้วละจ้ะบ่ เมฆครึ้มดำแห้งพี่น้องจ้าทางพุ่นทางพุ่นดำแห้งจะมีโกนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ้ะบรรยากาศ บรรยากาศยามแอในกรุงเทพตกแล้วล่ะพี่น้องตกแล้วจ้ะในกรุงเทพตกแล้วนะจ้าขอบคุณทุกการคือเพื่อก็จะออกมา นี่ละจ้ะไปแล้วก็ขึ้นบ้านขึ้นช่องพี่น้องปูน ลายแห้งพี่น้องจ้าบรรยากาศฟ้าครึ้มครึ้มชมคลิปให้พองพันได้จะได้ขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้าเอาบรรยากาศป่าปูนมาให้ชมจ้ะพี่น้อง ยามยามเย็นนะพี่น้องเนาะฝนมืดมาแล้วก้อนเมฆเต็มท้องฟ้าพี่น้องจ้าบายป่าปูนกับสีมีตาสายไฟเบิ่งนก นกเริ่มเริ่มจะเข้านอนแล้วพี่น้องจ้านกใหญ่คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ้า ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ส่วนนี้จะเป็นกระจอกพี่น้อง นกกระจอกเกาะสายไฟเต็มเลยพี่น้องจ้าฝนฟ้าใกล้จะตกนกก็เริ่มเขาสีเขาหั่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าฝนบ่ตกมันก็สิออกตัวนี้ฟังอันนี้ทางพระรามสองพี่น้องจ้า พระรามสองส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางกรุงเทพพี่น้องจ้ากรุงเทพบางแคหนองแขมเนาะทางนี้เนาะ นี่ละจ้ะก้อนเมฆก้อนใหญ่คือเพิ่นก็จะออกมา นี่ละจ้ะไปแล้วก็ขึ้นบ้านขึ้นช่องพี่น้องปูน ลายแห้งพี่น้องจ้าบรรยากาศฟ้าครึ้มครึ้ม มีของมาส่งพี่น้อง ขอบคุณค่ะ นี่พี่น้องจ๋ายามเย็นมาให้ชมพี่น้องจ๋าเอาบรรยากาศท้องฟ้ายามแลงมาให้ชมพี่น้อง อืมจ้ะลายแห้งจ้ะพี่น้องพูดทางกรุงเทพเพื่อสิตกแล้วล่ะพี่น้องจ๋า ทางอันนี้ทางพระรามสองพี่น้องจ๋า พระรามสองส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางกรุงเทพพี่น้องจ๋ากรุงเทพบางแคหนองแขมเนาะทางนี้เนาะ นี่ละจ้ะก้อนเมฆก้อนใหญ่น้องจ๋าบ่เป็นหยังจ้ะเอาบรรยากาศป่าปูนมาให้ชมเนาะ นี่ถ้าอากาศครึ้มๆนะ ก้อนเมฆสีดำทะมึนมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า ตกแท้ละจ้ะพี่น้องตกแท้แน่นอนจักสิหน่อยสิหลายซ้ำนั่นล่ะลมเย็นว่อยๆพี่น้องจ๋ามีลมตกแท้ล่ะเอาคลิปนี้สั้นนี่แหละพี่น้องพองพังกับสิไปเข้างานต่อคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะขอบคุณทุกการรับชมนะจ้าคลิปหน้าพอกันไหมจ้ะคลิปนี้ไปละจ้ะบ๊ายบายปทุมธานีพี่น้องจ๋าทางปทุมพี่น้องจ๋าก็มืดคือกันเหมือนเดิมพี่น้อง บรรยากาศณตอนนี้ หน้าบ่องพองพันยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสมุทรสาครพี่น้องจ๋า ก็จ้าสมุทรสาครกำลังลอยตามมาพี่น้อง เมฆฝนกำลังลอยมาแล้วนี่จ้ะมีแต่ก้อนใหญ่ๆพี่น้องจ๋าดำปื้อปื้อ มาแบบนี้สงสัยสิปทุมธานีพี่น้องจ๋าทางปทุมพี่น้องจ๋าก็มืดคือกันเหมือนเดิมพี่น้อง บรรยากาศณตอนนี้ หน้าบ่องพองพันยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสมุทรสาครพี่น้องจ๋า ก็จ้าสมุทรสาครกำลังลอยตามมาพี่น้อง เมฆฝนกำลังลอยมาแล้วนี่จ้ะมีแต่ก้อนใหญ่ๆพี่น้องจ๋าดำปื้อๆมาแบบนี้สงสัยสิกรุงเทพก็สิตกแล้วล่ะจ้ะบ่ เมฆครึ้มดำแห้งพี่น้องจ๋าทางพุ่นทางพุ่นดำแห้งจะมีก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋าบรรยากาศ บรรยากาศยามลมลอยๆลมพัดวิวๆพี่น้องบรรยากาศป่าปูนเนาะ นี่ละจ้ะมองไปทางใดก็มีแต่ตึกอาคารบ้านเรือนเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิบ่มีป่าไม้ ก็ไม่เป็นไรจ้ะพี่น้องจะที่ตึกอาคารบ้านเรือนจังซี่ก็สิเย็นพี่น้องจ๋าเย็นสวยๆจ้ะบ่ว่าเพราะว่าบ่ได้ถือแดดเนาะ ไม่ได้โดนแดดจ้า อะไรจ้ะพี่ ใหญ่คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นกรุงเทพก็สิตกแล้วล่ะจ้ะบ่ เมฆครึ้มดำแห้งพี่น้องจ๋าทางพุ่นทางพุ่นดำแห้งจะมีก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋าบรรยากาศ บรรยากาศยามปทุมธานีพี่น้องจ๋าทางปทุมพี่น้องจ๋าก็มืดคือกันเหมือนเดิมพี่น้อง บรรยากาศณตอนนี้ หน้าบ่องพองพันยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสมุทรสาครพี่น้องจ๋า ก็จ้าสมุทรสาครกำลังลอยตามมาพี่น้อง เมฆฝนกำลังลอยมาแล้วนี่จ้ะมีแต่ก้อนใหญ่ๆพี่น้องจ๋าดำปื้อๆมาแบบนี้สงสัยสิอันนี้ทางพระรามสองพี่น้องจ๋า พระรามสองส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางกรุงเทพพี่น้องจ๋ากรุงเทพบางแคหนองแขมเนาะทางนี้เนาะ นี่นะจ้ะก้อนเมฆก้อนใหญ่ยามเย็นมาให้ชมพี่น้องจ๋า เอาบรรยากาศท้องฟ้ายามแลงมาให้ชมพี่น้อง อืมจ้ะลายแห้งจ้ะพี่น้องทางกรุงเทพคือสิตกแล้วล่ะพี่น้องจ๋า ทางตกอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ละจ้ะบรรยากาศป่าปูนพี่น้องจ๋า เมฆฝนสมุทรสาครพี่น้องจ๋ามืดมาอีกแล้ว ตกแน่บ่เนาะเหมือนเนาะฝนทางสมุทรใหญ่คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นประตูเพื่อก็จะออกมา นี่ละจ้ะไปแล้วก็ขึ้นบ้านขึ้นช่องพี่น้องปูน ลายแห้งพี่น้องจ๋าบรรยากาศฟ้าครึ้มครึ้มบายป่าปูนกับสีมีตาสายไฟเรื่องนก นกเริ่มเริ่มจะเข่านอนแล้วพี่น้องจ๋านกจ้าสมุทรสาครกำลังลอยตามมาพี่น้อง เมฆฝนกำลังลอยมาแล้วนี่จ้ะมีแต่ก้อนใหญ่ๆพี่น้องจ๋าดำปื้อๆมาแบบนี้สงสัยสิเกิดจะที่ตึกอาคารมาเดินยังสิก็สิเย็นพี่น้องจ๋าเย็นสวยๆจ้ะบ่ว่าเพราะว่าบ่ได้ถือแดดเนาะ ไม่ได้โดนแดดจ้า อะไรจ้ะพี่ บายป่าปูนกับสีมีตาสายไฟเรื่องนก นกเริ่มเริ่มจะเข่านอนแล้วพี่น้องจ๋านกนะ ก้อนเมฆสีดำทะมึนมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า ตกแท้ละจ้ะพี่น้องตกแท้แน่นอนจักสิหน่อยสิหลายซ้ำนั่นล่ะลมเย็นว่อยๆพี่น้องจ๋ามีลมใหญ่คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ช่วงนี้จะเป็นประจ้าสมุทรสาครกำลังลอยตามมาพี่น้อง เมฆฝนกำลังลอยมาแล้วนี่จ้ะมีแต่ก้อนใหญ่ๆพี่น้องจ้าดำปื้อปื้อ มาแบบนี้สงสัยสิของจ้าบ่เป็นหยังจ้ะเอาบรรยากาศป่าปูนมาให้ชมเนาะ นี่ถ้าอากาศเกินตกอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ละจ้ะบรรยากาศป่าปูนพี่น้องจ้า เมฆฝนสมุทรสาครพี่น้องจ้ามืดมาอีกแล้ว ตกแน่บ่เนาะวันนี้เนาะฝนทางสมุทรกรุงเทพก็สิตกแล้วละจ้ะบ่ เมฆครึ้มดำแห้งพี่น้องจ๋าทางพุ่นทางพุ่นดำแห้งจากเมฆก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋าบรรยากาศ บรรยากาศยามตกแท้ล่ะเอาคลิปนี้สั้นนี่แหละพี่น้องพร้อมพักกับสิไปเขางานต่อคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะขอบคุณทุกการรับชมนะจ้าคลิปหน้าพอกันไหมจ้ะคลิปนี้ไปละจ้ะบ๊ายบายกรุงเทพก็สิตกแล้วละจ้ะบ่ เมฆครึ้มดำแห้งพี่น้องจ๋าทางพุ่นทางพุ่นดำแห้งจากเมฆก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋าบรรยากาศ บรรยากาศยามบ่ายป่าปูนกับสีมีตาสายไฟเบิ่งนก นกเริ่มเริ่มจะเข้านอนแล้วพี่น้องจ๋านกนะ ก้อนเมฆสีดำทะมึนมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า ตกแท้ละจ้ะพี่น้องตกแท้แน่นอนจักสิหน่อยสิหลายซ้ำนั่นล่ะลมเย็นว่อยๆพี่น้องจ๋ามีลงเทพก็สิตกแล้วละจ้ะบ่ เมฆครึ้มดำแห้งพี่น้องจ๋าทางพุ่นทางพุ่นดำแห้งจากเมฆก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋าบรรยากาศ บรรยากาศยามชมคลิปให้พองพันได้จะได้ขอบคุณหลายๆพี่น้องจ๋าเอาบรรยากาศป่าปูนมาให้ชมจ้ะพี่น้อง ยามยามเย็นนะพี่น้องเนาะฝนมืดมาแล้วก้อนเมฆเต็มท้องฟ้าพี่น้องจ๋าลมบ่อยๆลมพัดวิวๆพี่น้องบรรยากาศป่าปูนเนาะ นี่ละ